สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกๆท่าน คุณลูกค้าขาผ้าไทยลายดอกแก้ว สวยงามแล้วก็คลาสสิกมากๆวันนี้นะคะ เพิ่มเติมให้อีก 4 เฉดสี วันนี้เพิ่มเติมให้อีก 4 เฉดสีสวยๆเลยค่ะ คุณพี่จ๋าวันนี้ค่ะมีสีม่วงนะน้องมีสีม่วงค่ะ สีม่วงค่ะ สีแดงจ้ะ สีเหลืองค่ะ สีฟ้าค่ะ คุณลูกค้าชอบเฉดสีไหนเลือกได้เลย คุณลูกค้าคะขนาดหน้าผ้า 100เซนติเมตรค่ะ ขนาดหน้าผ้า 100เซนติเมตรนะคะ ความยาวอยู่ที่ 180เซนติเมตรสำหรับคุณลูกค้านะคะที่สนใจนะคะนำไปตัดผ้าถุงสำหรับคุณลูกค้านะคะที่สนใจนำไปตัดกระโปรง หรือว่าคุณลูกค้าจะไปตัดกางเกงก็ได้นะ เลือกตัดได้ 1 อย่าง คุณลูกค้าขารวมไปถึงนะคะนำไปตัดชุดเดรสสวยๆน่ารักน่ารักแบบนี้เหมือนที่นุ่มใส่อยู่ก็ได้คุณลูกค้าคะความยาวชุดไม่เกิน 35 นิ้วนะคะ ความยาวแขนไม่เกิน 8.5 ค่ะ คุณลูกค้าก็สามารถนำไปตัดเย็บได้เช่นเดียวกัน ผืนนี้สีม่วง คุณลูกค้าขาผืนนี้สีม่วงลายดอกแก้ว ถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย ราคาผืนละ 690 บาท ราคาผืนละ 690 บาท คุณลูกค้าขาหรือว่าคุณลูกค้าจะเลือกซื้อเป็นสีแดงดีคะผืนนี้สีแดงจ้ะ ผืนนี้สีแดงสวยๆ เป็นผ้าฝ้ายสไลด์ ผ้าฝ้ายสไลด์ที่มีสีมากกว่า 3 ผืนนะคะ บนผืนผ้าคุณลูกค้าคะคุณลูกค้าสามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย เย็บตรงให้ฟรีนะ บริการเย็บตรงให้ฟรี คุณลูกค้านะคะ สามารถแจ้งกับแอดมินได้เลยบอกว่าเย็บตรงมาให้คุณพี่ด้วยนะคะ เพราะว่าคุณพี่นะคะจะซื้อไปฝากคุณย่า จะซื้อไปฝากคุณยายนะคะ จะได้สวมใส่ได้เลย ยินดีค่ะ ไม่ร้อนไม่คันใส่สบายไม่ร้อนเพราะว่าเป็นผ้าฝ้ายหมักโคลนทอเครื่องสามตะกอคุณลูกค้าคะระบายอากาศดีไม่ร้อนนะคะ ผืนนี้ลายดอกแก้วสีแดงค่ะ ถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย กดติดตามกด Subscribe นะที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยนะ รับสิทธิพิเศษมากมายไม่ว่าจะเป็นจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่ม ผืนนี้สีเหลืองจ้ะพี่ ผืนนี้สีเหลืองสุดคลาสสิกค่ะ ผ้าไทยลายดอกแก้วเซตนี้สีเหลือง ถ้าคุณลูกค้าชอบเฉดสีเหลือง เลือกซื้อเลือกช็อปผืนนี้ได้เลย คุณลูกค้าขายินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆนะคะ รวมไปถึงเรามีสีฟ้าด้วย เรามีสีฟ้านะ ผืนนี้จะเป็นสีฟ้าสดใส สีฟ้าราชินี สีฟ้าสดใส สีฟ้าราชินี คุณลูกค้าขาตัดชุดสวยจังเลยอะนึกว่าตัดเป็นชุดคนจะออกมาสวยมากๆนะคะ ใส่งานแต่งงานบวชงานบุญงานขึ้นบ้านใหม่ แฟนนาคใส่ได้เลย คุณลูกค้าขาชุดสวยๆแบบนี้ พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟคุณลูกค้าชอบเฉดสีไหนเลือกได้เลย อยากตัดเป็นชุดเดรสน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ สวมใส่นะคะ ไปร่วมงานออกงาน งานบวชงานแต่งงานบุญงานขึ้นบ้านใหม่สวมใส่นะคะ คุณลูกค้าคะไปวัดเข้าวัดทำบุญนะคะ หรือว่านะคะต้อนรับนะคะ เปิดเทอมนี้นะคะ คุณครูก็สามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เช่นเดียวกันค่ะ คุณลูกค้าคะสวมใส่ไปทำงานในวันผ้าไทยได้เลย ยินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆนะคะ สนใจเลือกผ้านะคะ ผ้าลายดอกแก้วสีฟ้าราชินีแบบนี้ ตัดเป็นชุดเดรสแบบนี้ใช่ไหมราคาเท่าไหร่ ราคาอยู่ที่ 1,590 บาท คุณลูกค้าคะ1,590 บาทในวันนี้ คุณลูกค้านะคะ ก็จะได้รับนะคะกระเป๋าสวยๆน่ารักน่ารักแบบนี้ แถมไปให้ใช้ฟรีอีก1ใบด้วยนะคะ กระเป๋าหนัง PU